และในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปชมความโหดนะครับของอาชีพ Guillotine Cross นะครับหรือว่า Assassin Class 3 ของ Ragnarok Origin นั่นเองครับผมว่าในเวอร์ชันนี้นะครับผมมีสกิลแบบไหนที่น่าเล่นบ้าง สายไหนจะได้ไปต่อบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับขอแจ้งให้ทราบก่อนที่จะเริ่มดูกันนะครับผมว่าข้อมูลที่เพื่อนๆกำลังจะได้เห็นหรือได้ฟังต่อจากนี้นะครับเป็นข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเท่านั้นนะครับถึงเวลาที่จะเข้า global แล้วนะครับถึงเวลานั้นอาจจะมีการ buff nerf หรือปรับเปลี่ยนสกิลได้นะครับก็อยากให้ยึดของ global เป็นหลักนั่นเองครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกที่อยากจะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า Guillotine Cross เนี่ยมันจะแบ่งออกได้ทั้งหมด 3 สายด้วยกันนะครับก็อันแรกเนี่ยจะเป็นสายกาต้านะครับผมอันที่ 2กับอันที่3เนี่ยจะเป็นสายมีดนะครับซึ่งแต่ความแตกต่างคือพิษนะครับมันจะมีพิษใหม่ที่แตกต่างกัน 2 แบบนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าพิษแต่ละชนิดเนี่ยต่างกันยังไงอันไหนมันน่าเล่นยังไงบ้างนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่สายกาต้าก่อนนะครับอ่ะสกิลแรกเลยที่ทุกคนน่าจะต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็คือ Cross Reaper Slasher หรือที่เรียกกันย่อๆว่า CRS นั่นเองครับสำหรับสกิลนี้นะครับผมก็จะเป็นการสร้างความเสียหายใส่เป้าหมายนะครับ 1,350% ครับ และถ้าเกิดว่าเรามี stack ของ Rolling Cutter เนี่ย แต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่ม damage ของสกิลนี้เนี่ย 25%ครับ สูงสุดเนี่ยได้ 10 stack ก็แปลว่าเพิ่มได้สูงสุดถึง 250%เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับผมการโจมตีด้วยสกิลนี้นะครับจะทำให้เราได้แต้ม Shadow Point นะครับ 2 แต้มนั่นเองครับ แล้วก็ตัวร่างเงาเนี่ยจะไม่ได้ผลของตัว buff นี้นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็น Shadow Form นะคือ Guillotine Cross เนี่ยมันจะสามารถกดสกิลไม้ตายแล้วกลายเป็นร่าง Shadow Form ได้เรียก Shadow Form ออกมาได้นะครับ damage ของตัว CRS เนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับเป็น 1,755% นะครับผมแล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวสกิล Wind Step เนี่ยครับมันจะทำให้สกิลนี้เนี่ยเป็นการพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายด้วยนั่นเองนะครับจากปกติที่สกิลนี้จะเป็นการโยนไกลๆนะซึ่ง buff นี้ก็จะอยู่ 5 วิใช้ได้เฉพาะอาวุธประเภทกาตาเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับว่าแอนิเมชันเนี่ยมันเป็นยังไงนะอ่ะพอเรากดใช้ปุ๊บนะฮะปุ๊บมันก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้ครับ แล้วเราจะได้ Shadow Point ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้เห็นไหมโจมตี1ครั้งก็ได้2แต้มครับเนี่ย เนี่ยปึ๊บขึ้นไปเป็น 8 ขึ้นไปเป็น 10 ประมาณนี้นะครับอ่ะอธิบายต่อสกิลต่อไปเพราะว่ามันต้อง combo กันนะครับสกิลนี้เนี่ยก็คือสกิล Rolling Cutter นะครับอัพได้ 5 ขั้นครับสกิลนี้เมื่อเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะหมุนตัวไปรอบๆนะครับแล้วเราจะไม่ติด CC เลยขณะที่ใช้สกิลนี้ครับและโจมตีเป้าหมายเนี่ยสูงสุดได้พร้อมกัน 10 ตัวนะครับสร้างความเสียหายเนี่ย 225% นะครับผมแล้วก็ stack ของ Rolling Cutter นะครับมันจะบวก damage ของ Cross Ripper Slasher เนี่ย 25% นะครับสูงสุดได้ 10 stack ครับนอกจากนี้นะครับผมมันจะได้แต้ม Shadow Point เนี่ย 1 แต้มด้วยนะครับเวลาที่เราปั่นโดน 1 ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเราอยู่ในร่าง Shadow Form นะครับมันจะเพิ่ม damage จาก 225 เนี่ยกลายเป็น 300%ครับและมีโอกาส 20%เนี่ยที่จะลบ buff ของศัตรูด้วยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคือปั่นๆอยู่แบบอยู่ดีๆ buff เกราะหาย buff แลกเลือดหายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างป่วนด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้ดูแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันสกิลนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการปั่นแบบนี้ ซึ่งระหว่างที่เราปั่นเนี่ย เราสามารถเดินได้ด้วยไม่ติด CC นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ไม่โดนเป้าหมายเนี่ย Shadow Point จะไม่ขึ้นถ้าเราใช้โดนเป้าหมายล่ะ ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยมันปั่น 5 ครั้งแล้วเราได้ stack แบบนี้มาเรากดต่อ stack มันก็ไปต่อเป็น 10นะ แล้วทีนี้เนี่ยพอปั่นปุ๊บเห็นไหมครับว่าสกิล Cross Ripper เนี่ยจะมีแสงขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วพอเราโยนเข้าไปนะครับ ปุ๊บนี่ประมาณ2 ล้าน นะ ทั้งที่แบบปกติถ้าเราไม่ปั่นเนี่ยเราโยนอยู่ที่ประมาณ 600,000 ติดคิเนี่ย 600,000 นะฮะ นะ 600,000 รัวๆถ้าเราปั่นปุ๊บเนี่ย แต่ละ stack เนี่ยแรงขึ้นครับ 25% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา stack เต็ม 10 ปุ๊บแล้วเราโยนเนี่ยโอ้เข้าไป2 ล้าน 2นะครับก็แรงขึ้นมาเยอะมากๆนะครับผมส่วนเรื่องสกิล Shadow Form เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับชื่อสกิลว่า Dark Burst นะครับตรงนี้นะครับเราจะใช้ Shadow Point ทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อสร้างร่างโคลนออกมาครับเป็นเวลา 8 วิ เมื่อคุณใช้สกิลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Rolling Cutter Cross Ripper Slasher นะครับ Black Claw Ghostly Dance หรือ Wind Step นะครับสกิลเหล่านี้เนี่ย ร่างโคลนเนี่ยก็จะใช้ตามด้วยนะครับสกิลที่ผมยังไม่อธิบายก็คือพวกสกิลพวกนี้นะเดี๋ยวจะอธิบายตามไปที่หลังนะครับ ร่างโคลนเนี่ยก็จะใช้งานด้วยนะครับแต่ว่า damage ของร่างโคลนเนี่ยจะเป็น 50% ของเรานะครับเป็น 50% ของเรานะแล้วก็เวลาที่เราถือกาต้าประเภทไหนเนี่ยร่างโคลนก็จะใช้กาต้าประเภทนั้นด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องมี Shadow Point ขั้นต่ำที่ 100 ครับผมโอเคครับมาดูกันว่าเป็นยังไงครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เนี่ยผมมี Shadow Point อยู่ 54นะผมไม่สามารถกดใช้ได้ ผมก็จะต้องไปเพิ่ม Shadow Point มาก่อน โดยการยังไงก็ได้นะครับจะปั่นจะสกิลไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีสกิลอื่นด้วยที่ได้ Shadow Point นะครับ ปึ๊บนี่ฮะ กดปึ๊บ นะเรื่อยๆครับปึ๊บ พอ100ปุ๊บนี่มันจะเต็ม100แบบนี้นะครับพอ100ปุ๊บเนี่ยพอเรากด skill นี้นะครับให้เราสังเกตที่ไอคอน skill อื่นๆครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงครับ ปึ๊บแบบนี้ครับเราก็เรียกร่างเงาออกมานะ นี่ฮะเวลาใช้ skill อะไรนะครับร่างเงาก็จะใช้ตามด้วยครับ และ damage ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของเรานะครับประมาณนี้อยู่ประมาณ8วิและเราก็ต้องเก็บ Shadow Point ใหม่ ครับผม โอเคนะอ่ะโอเคอันนี้ก็คือ skill Dark Burst นะครับมาต่อกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับกาต้าเนี่ยจะเป็น2แถวนี้นะครับเอา Passive ก่อนแล้วกันนะสำหรับ Passive นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราใช้พวก Cross Ripper Slasher นะครับมันจะลด cooldown ของ Rolling Cutter ด้วยนะครับลด cooldown ของ Black Claw Ghostly Dance เนี่ย1วินาทีนะครับแล้วก็ skill ต่างๆที่พูดไปเนี่ยสามารถติด Critical ได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณจะต้องอัพ skill นี้ไอ้พวก skill เนี่ยมันถึงจะติดคริยังไงอันนี้ก็เป็นไฟบังคับสำหรับสายกาต้าว่าต้องอัพแน่นอนแล้วมันใช้ point แค่1เท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็น Passive นะครับอ่ะต่อมานะครับ skill Black Claw กันเลยนะครับ skill นี้นะครับจะใช้กาต้านะครับผมสร้างความเสียหายเนี่ย 1,500% นะครับผมแล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด debuff Painful Vow นะครับเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผมอ่ะแล้วก็เมื่อศัตรูได้รับ โจมตีโดนศัตรูเนี่ยเราจะได้รับไอตัว Shadow Point เนี่ย10 แต้มเลยนะครับผมซึ่งไอสถานะที่บอกไปที่มันติด 5 วิเนี่ยครับผมมันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage กายภาพเนี่ยแรงขึ้น 75% ครับแล้วก็ลดค่า heal ลง 50% คือถ้าเกิดพีซโดนเนี่ยก็เรียกได้ว่าหนักเหมือนกันเพราะว่า heal จะหายไปครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในร่าง Shadow Form นะครับจะทำการสร้าง damage 4 ครั้งนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ย 341% นะก็คูณ 4 เข้าไปนะครับแล้วก็ทำ damage ครั้งสุดท้ายเนี่ย 585% นะครับคือถ้าเกิดเป็นร่างปกติจะใช้ 1,500 บกเดียวใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นการรัวๆนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกันนะจะได้ไม่งงนะครับ ครับ เนี่ยมันจะเป็นการข่วนแบบเนี้ยแล้วก็จะได้10 แต้มนะครับดูอีกรอบนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะ ปึ๊บ ขอ cooldown นิดนึง cooldown นานนิดนึงครับ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นการข่วน โอเคเดี๋ยวผมขอใช้ DRS ลด cooldown ก่อน มันลด cooldown ได้ด้วย passive ปึ๊บ ลด cooldown ทีละวิทีละวิทีละวิรัวๆ เห็นไหม ปึ๊บจะปั่น ก็ลด cooldown ไปลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown ลดไปนะแล้วก็ข่วนไปปึ๊บ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็นร่าง Shadow ละ แล้วดู skill Dark Claw ตัวนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ กดปุ๊บ แล้วกดครับโบะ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 เนี่ยเห็นไหมมันจะข่วนรัวๆนะครับมันจะข่วนรัวๆแล้วก็ทำ damage ครั้งสุดท้ายเนี่ยแรง มันจะเป็นแบบข่วน4ครั้งแล้วก็มี damage ครั้งสุดท้ายรวมเป็น5ครั้งนั่นเองครับอันนี้คือ skill ของ Dark Claw นะครับผมอ่ะต่อมาเลยนะครับ skill นี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็น skill เฉพาะกาต้า skill สุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Ghostly Dance นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายเนี่ย4ครั้งแก่เป้าหมายนะครับซึ่งสร้างความเสียหายได้สูงสุด10ตัวนะ แล้วก็ มันจะทำ damage แต่ละครั้งเนี่ยอันนี้เลเวล1นะครับถ้าเป็นเลเวล10เนี่ยมันจะทำ damage อยู่ที่ 750% ครับซึ่งแต่ละฮิตเนี่ยจะได้ Shadow Point เนี่ยเพิ่มขึ้น5แต้มครับแต่ถ้าเกิดเป็นร่าง Shadow Form เนี่ย damage ก็จะแรงขึ้นนะจาก750ตรงนี้ครับกลายเป็น975นั่นเองครับคือง่ายๆคือร่าง Shadow เนี่ยคุณจะ damage แรงขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับครับ ปึ๊บนี่ฮะมันจะเป็นการปาดรัวๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เหมือนเดิมครับ CRS เนี่ยลด cooldown ได้ครับลด cooldown ดู ก็ปาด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 เห็นไหม แล้ว stack ขึ้นไวด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมทุก skill เนี่ยสามารถได้รับ Shadow Point หมดเลยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเก็บ stack ให้ได้เร็วที่สุด อ่ะแล้วเราจะได้กด skill ตัว Dark Burst ได้เร็วที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันนะว่าถ้าเกิดว่าเรามีร่างเงาแล้วเนี่ยมันจะปาดยังไงนะครับผมอ่ะเรียกมาเลยครับปึ๊บเรากด โบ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 รัวๆนะครับประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะช่วยกันได้นะครับร่างเงากับร่างจริง damage ก็ไม่ได้เข้า 100% แต่ก็เหมือนเราแบบ damage คูณขึ้นมาเลยนะครับเพิ่มอีก 50% เลยครับอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็น skill ของสาย กาต้านะครับหลักๆเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดว่า skill เนี่ย พวก skill บาง skill เนี่ยครับที่มันใช้ลอยๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องโดนเป้าหมายเนี่ยมันจะไม่ได้ Shadow Point นะครับต้องจำตรงนี้ไว้ด้วยนิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปกันครับคือ skill นี้นะครับ skill นี้เนี่ยชื่อ skill ว่า Wind Step นะครับผม skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการพุ่งไปหาเป้าหมายนะครับผมที่เราล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ย 450% ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน Shadow Form นะครับมันจะทำให้ skill เนี้ย CRS เนี่ยที่ปกติเราปาออกไปใช่ไหมกลายเป็นการพุ่งเข้าไปครับกลายเป็นการพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายนะครับเป็นเวลา 5 วิครับรู้สึกว่าจะใช้ได้ 2 ครั้งนะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า มันเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นต้อง เก็บ stack ก่อนนะครับ <laughs> ต้องเก็บ stack ก่อน โยนรัวๆไปนะครับโยนรัวๆ stack ก่อนนะครับทุกคน เก็บ stack โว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 โอเค ปั่นปั่นโอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ให้ดู Wind Step แบบปกติก่อนนะครับ skill นี้นะครับพอเราล็อกไปแล้วเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาแบบนี้เลย ไหม มันจะพุ่งเข้ามาเลยทันทีนะ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ระยะอีกทีหนึ่งเดินไกลแล้วนี่อันนี้ปุ๊บพุ่งเข้ามาเลย damage อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ว่าเป็น skill ที่ คือเข้าถึงประชิดตัวเป้าหมายได้เร็วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเป็นร่างแบบ ร่างมืดแล้วนะครับ พอเราใช้ CI skill นี้ปุ๊บเสร็จใช่ไหมแล้วเรากด CRS นะมันจะเป็นการพุ่ง มันจะเป็นการพุ่งแทนจากปกติที่มันเป็นการโยนแบบนี้ ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ คือเราสามารถพุ่งได้1ครั้ง แล้วพอเป็นร่างมืดเนี่ยเราพุ่งพุ่งใช่ไหมแล้วเรากด CRS เนี่ยพุ่งเข้าไปหาศัตรูได้2ครั้ง แต่ว่าศัตรูเนี่ยถ้ามันวิ่งหนีเรามันจะวิ่งหนียากเพราะว่าเราจะพุ่งตามพุ่งตามพุ่งตามได้เลยนะครับskill นี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ต่อมานะครับ skill เสริมอันต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ นะครับอันนี้อัพได้1เหมือนกันนะครับ skill นี้จะชื่อว่า Quick Retreat นะครับ skill นี้ไม่มีอะไรมากนะครับจะเป็นการกระโดดถอยหลังนะกดปุ๊บจะใช้ปั๊บเลยนะครับนี่ฮะ เรากดปุ๊บนะปุ๊บ จะเป็นการกระโดดถอยหลังแบบนี้เลย ก็คล้ายๆกับ backslide นั่นแหละแต่ backslide อาจจะเร็วกว่านี่มันจะมีความ delay นิดนึงนะครับแต่ก็เป็น อีกหนึ่ง skill แล้วกันที่เอาไว้แบบถอยได้นะครับจังหวะแบบเฮ้ยเราเข้าไปนัวนัวตีตีตีอยู่แล้วเราจะแบบถอยเงี้ยเราก็กดอันนี้ได้แต่ว่ากดปุ๊บเนี่ยมันจะไปทันทีเลยนะครับหมายถึงว่ามันไม่ได้มีให้เลือกเหมือน backslide นะครับผมว่าเราจะเลือกไปในทิศทางไหนแบบนี้นะอันนี้คือกดปุ๊บ ตัวละครหันหน้าไปด้านไหนก็พุ่งไปด้านหลังทันทีนะอ่ะโอเคครับอีกหนึ่ง skill นะครับที่ทุกคนจะต้องทราบก็คือ Weapon Blocking นะครับผม skill นี้นะครับผมก็คล้ายๆกับ skill พ่อค้าถ้าเกิดใครเคยได้ดูคลิปพ่อค้าแล้วนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่สถานะบล็อกนะครับแล้วก็ ต้าน damage 95% เป็นเวลา 3 วินาทีนั่นเองครับ ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ กดปุ๊บ เนี่ยฮะมันจะโพสท่าแล้วเราก็เดินไม่ได้เลยนะแต่ว่า damage ที่ได้รับจากการที่เราโพสท่าแบบนี้ก็จะลดลงไปถึง 95% นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ บางสถานการณ์อ่ะเราอาจจะออกไม่ได้เราก็กดตัวนี้เลยเผื่อว่า skill อื่นเนี่ยอาจจะ cooldown ได้ทัน ครับผมแบบอาจจะกำลัง cooldown อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill ที่เป็น skill เสริมสำหรับตัวของ Guillotine Cross นะครับอ่ะทีนี้อันนี้ก็ทราบกันไปแล้วทั้งสายกาต้าแล้วก็ skill support ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสายมีดกันบ้างครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเพราะว่ามันเหลือแค่6 skill เท่านั้นเองครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับเอาเลยครับผมเรามาสู่หลักสูตรของสายมีดกันบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตใส่มีดก่อนนะครับผมใส่มีด2ข้างก่อนนะครับผมจะได้เฟี้ยวๆนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับคือหลักๆเนี่ยของสายมีดเนี่ยมันจะมีพิษให้เราเลือกใช้นะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเราอัพด้านซ้ายแล้วพิษที่เป็นรูปกะโหลกเขียวเนี่ยเราจะอัพพิษด้านขวาที่เป็นกะโหลกสีม่วงนี้ไม่ได้ เราต้องเลือกครับว่าเราจะเอาเขียวหรือม่วงนะครับเขียวเนี่ยคืออะไรครับ เขียวเนี่ยคือ poison stacking นะครับ หรือว่าการ stack พิษนั่นเองครับ เมื่อเวลาเราใช้ EDP นะครับผมเมื่อเรากด buff EDP ปุ๊บเนี่ย มันจะมีโอกาส 10%นะครับที่จะ ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษ ของอันเนี้ยนะครับ เป็นเวลา 8 วินะครับ ซึ่งพิษตัวนี้นะครับจะทำ damage 500%นะครับทุกวินาที ทุกวินาทีเลยนะครับ สามารถซ้อนได้สูงสุดเนี่ย 10 ครั้งนะครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราตีปกติ มันก็จะมีไอพิษอันนี้อันเก่าใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเคลือบไอไม่ใช่เคลือบสิต้องบอกว่าถ้าเรากด EDP นะครับปึ๊บ เนี่ยครับเดี๋ยวดูนะครับตีไปเรื่อยๆเห็นไหมครับจะมีพิษอันนี้โผล่ขึ้นมาครับ ซึ่งอันนี้มันจะ stack ได้ 10 ครั้งนะโอกาสเนี่ย 10%ครับ ตัวนี้จะเป็นพิษอันใหม่อันแรกที่ชื่อว่า poison stacking นะครับผม จะเป็นประมาณนี้เนี่ยสูงสุดมันจะได้ 10 มันจะไม่เกิน 10 แล้วนะครับก็จะเป็นตัวพิษอันใหม่นะครับโอเคกับอีกอันนึงแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู นะครับ เปลี่ยนบิวก่อนนะครับปึ๊บ โอเคนะครับมาดูนะครับอันนี้นะครับจะเป็น poison detonate นะครับอันนี้เรียกเป็นภาษาไทยว่าระเบิดพิษละกันไม่ได้เป็นการ stack นะครับก็คือเมื่อเราใช้ EDP เหมือนกันเลยนะครับมีโอกาส 10% ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษนะติดพิษ8 วินาทีนะครับแล้วก็พิษเนี่ยมันจะสร้าง damage 1,800 เลยนะครับต่างกับ stacking ที่เป็น 500 นะครับอันนี้จะได้ 1,800 เลยแต่ว่ามันจะ stack ได้สูงสุดแค่1ได้แค่ 1 เท่านั้นนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับทุกครั้งที่เราเนี่ยตีติด stack เนี่ยมันจะทำการระเบิดพิษเป็น AOE นะครับสร้างความเสียหายเนี่ย 500% นะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีปกติเนี่ยเราจะได้ค่า Shadow Point เนี่ยมา 1 แต้มด้วยอันเมื่อกี้ก็ได้นะอันเมื่อกี้ก็ได้ 1 แต้มเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคนะได้ 1 แต้มนะครับแล้วก็เมื่อพิษระเบิดนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับ buff นะครับเพิ่ม skill damage 3% นะครับเป็นเวลา 5 วิแล้วก็ได้ 5 stack นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว่าอันนี้ตีปกติก่อน มันมีอันนี้อยู่แล้วมันมี EDP อยู่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพิษระเบิดแบบนี้ครับ มันจะเป็นพิษระเบิดก็คือ stack ได้อันเดียวนะ มองอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ stack เต็มร้อยแล้วนะ ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ใช่ไหมครับว่ามันระเบิดยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะลองเป็นพวก MVP ที่มันมีลูกน้องแล้วกันนะออกหลอดได้ไหม เข้าไปตีว่า เสกลูกน้องมาเห็นไหมครับมันระเบิดไปโดน รอบๆอันนี้ผมตีธรรมดาไม่ได้ใช้ skill อื่นเลยนะครับตีธรรมดาล้วนๆ จะสังเกตว่าลูก Orc Archer เนี่ยก็ตายไปด้วยครับ เพราะว่าพิษมันระเบิดพิษมันระเบิดเนี่ยดูนะปึ๊บนี่ไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย มันกระจายไปโดนนะครับกระจายไปโดนรอบๆเป็นการระเบิด แบบนี้นะครับผมแล้วนอกจากนี้เนี่ยทุกครั้งที่ระเบิดเนี่ยคุณก็จะได้ buff ตัวนี้เห็นไหมฮะ เป็น buff เพิ่ม skill damage นะหายไปแล้วเดี๋ยวรอขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ เนี่ยสามารถ stack ได้สูงสุดเนี่ย5 stack นะครับ1 stack เนี่ยเพิ่ม skill damage ให้ 3% นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น ของระเบิดพิษนะครับผม โอเคทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเลือกเอานะครับผมว่าจะเล่นสายไหนสาย stack พิษ ว่าจะเป็นสายระเบิดพิษครับ ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ช่ำชอง assasin มากนะครับเพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับผมว่าจะเล่นแบบ stack ดีกว่าไหมหรือว่าเล่นแบบระเบิดนะส่วนตัวเนี่ยผมมองในมุมมองผมเนี่ยคือไอ้แบบ stack เนี่ยเราอาจจะเหมาะกับการที่เรา 1-1 หรือว่าเน้นแบบเป้าหมายเดียวแบบการตีบอสหรือตีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราตีเป้าหมายเป็นหมู่เนี่ยเราใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเป็น Poison D นะครับผม นะก็ลองเลือกเอานะครับทีนี้เนี่ยมันจะมี skill support เข้ามานะครับของสายมีดนะครับทั้งหมดเนี่ย4 skill ด้วยกันนะครับ skill แรกนะครับก็คือ skill Cross Slasher นั่นเองครับ skill นี้เนี่ยจะทำการโจมตีเป้าหมายนะครับ7ครั้งนะ แต่ละครั้งเนี่ยจะได้ Shadow Point เนี่ย แต้มครับผม แล้วก็ 6 ครั้งแรกเนี่ยมันจะทำ damage 375% ครับ แล้วก็ damage hit สุดท้ายเนี่ยฮิตที่ 7 เนี่ยจะทำ damage 625% นะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนพิษแบบไหนมาถ้าเกิดว่าเราเรียนเป็นพิษระเบิดมามันก็จะมีโอกาสที่ เป็นพิษระเบิดออกมาแล้วก็ AOE ตลอดต่อไปอีกนะครับถ้าเราเรียนเป็น skill stack พิษออกมามันก็มีโอกาสที่จะทำ stack ได้ 7 ครั้งอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วนอกจากนี้นะครับผมโอกาสเนี่ยก็จะสูงขึ้นถึง 50% นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันนิดนึงนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ฮะ ปึ๊บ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 นี่เห็นไหมก็จะเป็นการสร้างความเสียหายรัวๆ7ครั้งนะครับ7ครั้งนะครับแต่ละครั้งเนี่ยเห็นไหมได้ stack มา21กดอีกรอบหนึ่งปึ๊บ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 นี่ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะได้เยอะสุด ใช้1ครั้งเนี่ยได้ stack มา21เพราะว่าโจมตี1ครั้งเนี่ยได้3ใช่ไหมมันโดน7ครั้งเนี่ยก็คือได้21 3 21ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเคอันนี้ก็คือ skill Cross Slasher ใช่ไหมโอเคครับต่อมานะครับผมก็คือ Toxic Spread นะครับผม skill นี้นะครับผมมันจะเป็นการหมุนรอบตัวนะครับสร้าง damage ใส่เป้าหมายเนี่ยสูงสุดนะครับคือ10ตัวครับ ถ้าเกิดว่าใช้โดนศัตรูจะได้ Shadow Point เนี่ย5แต้ม นะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ย 800% นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับผมว่าขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนพิษประเภทไหนเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเป็น stacking ก็ออก stacking ถ้าเรียน Detonation ก็เป็นตัวนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนแบบไหนนะครับแต่โอกาสเนี่ยก็จะมากถึง 60% นะคือปกติเนี่ยถ้าเป็นพิษโจมตีปกติมันได้ 10% แต่ถ้าเป็นพวก skill เนี่ยก็คือโอกาสมากกว่าปกติครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาลองดูกันครับ กดปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นการหมุนรอบตัวแบบนี้นะ ปึ๊บเนี่ยเราก็ได้ stack นะ ปึ๊บนี่ ไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้การหมุนแล้วก็มีโอกาสติดตัวพิษใหม่ตามที่เราเรียนมาเลย ครับปึ๊บ ได้ stack Shadow Point ด้วยนะครับอ่ะ skill ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะมาต่อกันที่ skill ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Poison Suppression นั่นเองครับ skill นี้นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็ได้รับ Shadow Point เนี่ย10 แต้มเลยนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็จะสร้างความเสียหายเนี่ย 900% นะถ้าเป้าหมายเนี่ยติดพิษนะครับผมจะโดนเนี่ยจะโดนพิษเนี่ย 20% แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ไอตัวเนี้ยก็จะโอกาสเพิ่มเป็น 50% นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผมว่า skill นี้เป็นยังไงนะครับผมหน้าตามัน นี่ครับจะเป็นการจ้วงไปแล้วก็เพิ่ม stack ได้เลยนะครับเพิ่ม stack ขอลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดติดพิษอยู่มันจะโดนแรงขึ้นอีกนะต้องบอกงี้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ สำหรับสายมีดเนี่ยคือเราจะไม่ได้เป็นการเรียกร่างเงาออกมาเหมือนสายกาต้าแล้วมาสับสับสับรัวๆนะครับแต่จะเป็นการใช้ตัวนี้ครับเป็น Toxic Storm นะครับผมก็คือจะเป็นพายุพิษนะครับจะใช้แต้ม Shadow Point ทั้งหมดนะครับเนี่ยจะต้องใช้100แต้มนะครับใช้ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็โจมตีเป้าหมายพร้อมกันสูงสุดเนี่ย10เป้าหมายนะครับในขณะที่ใช้ skill นี้นะครับผมจะไม่มีการติดสถานะผิดปกติเลยเป็นเวลา7ครั้งไม่ใช่7วินะ7ครั้งคือสมมติว่ารอบแรกโดน stun ไม่เป็นไรรอบ2 stun ไม่เป็นไรจนถึง7ครั้งจะไม่ติด CC เลยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ย 450% ครับแล้วก็โอกาสที่จะออกพิษตัวใหม่เนี่ยอยู่ที่ 70% นะครับผม และครั้งสุดท้ายเนี่ยจะทำ damage สูงสุดที่ 950% ครับมาดูแอนิเมชันกันนิดหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมพอเรากดใช้ปุ๊บเนี่ย นี่ครับเราเดินได้นะครับผมและตอนสุดท้ายมันจะกระโดดครับปาดอีกทีหนึ่งแบบแรงๆนะ ประมาณนี้อันนี้คือ skill เรียกว่าเป็น skill ไม้ตายก็ได้นะครับของสายมีดก็ได้นะครับหลักๆมันจะตีเอา stack มันตีเอา stack ทุกครั้งมันตีได้1 stack อยู่แล้วนะครับ พอครบก็ปั่นได้เลยครับ เนี่ยโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วก็เปิดแบบนี้ครับนี่ก็จะเป็นของสายมีดนะครับผม ง่ายๆเลยคือ3สายที่ผมบอกอ่ะคือต่างกันแค่พิษนะครับสมมุติว่าแบบ เล่นเป็นสาย stacking ก็ได้นะครับมันก็จะต่างกันเรื่องพิษที่ได้ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ดีใช่ไหม ทีไปฮึบ ทีโบ๊ะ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 ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็รอครับ รอตรงนี้เต็มเต็ม100นะครับ เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นพิษแบบ10อันนะครับ แล้วก็ปั่นปั่นเนี่ยแต่ว่าข้อดีของสาย stacking เนี่ยผมลืมบอกไปครับผมว่าถ้าเป็นตัว skill เนี่ยครับถ้าเป็นตัว skill ของ ulti ของมันเนี่ย poison spread เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยไอตัวพิษ stacking เนี่ยมันจะสูงสุดได้แค่10ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราใช้ skill เนี้ย มันจะเกิน10ได้ พิษมันจะ stack เกิน10ได้แล้วก็ พอมันจบสิ้นสุด skill เนี่ยครับพิษทั้งหมดที่มันติดเนี่ย มันจะระเบิดเป็น damage นะครับผมเนี่ยครับแม้กลายเป็น11 12 13 14 15แล้วก็โบ๊ะหายไปเลยนะฮะคือมันจะระเบิดตอนจบนะครับอันนี้ก็คือความเจ๋งของสาย stacking นะครับหรือว่าสาย stack พิษนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Guillotine Cross คลาส3นะครับผมเพื่อนๆสนใจสายไหนกันบ้างนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับสายไหนบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะไม่ว่าจะเป็นสายกาต้าหรือว่าสายมีดนะครับซึ่งมีพิษให้เลือกถึง2แบบด้วยกันนะครับให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับผมส่วนใครที่ถามว่า assasin สายโซเบกเนี่ยจะได้ไปต่อไหมดูจากภาพนี้แล้วก็คิดว่าคงน่าจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มี skill ที่แบบเป็นเสริมทางด้านนั้นเลยนะครับแล้วก็พวก skill ที่มันได้พวก Shadow Point ว่าการ stack อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ support กับ skill เก่าๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องปรับตัวใครที่ทำทั้ง Attack ทั้ง M Attack เนี่ยอนาคตพอเป็น Guillotine Cross แล้วเนี่ย M Attack ก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในคลาสนี้นะครับถ้าชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นอาชีพอะไรนั้นรอติดตามได้เลยครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ